สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้พี่น้องคะในวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ในช่วงนี้บ้านเราก็ไม่ค่อยมีฝนนะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนเช้าคืนลมจะแรงนะคะ เรามีประกาศคำเตือนนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของประกาศคำเตือนนะคะ เราไปเลยข้อมูลมาประกอบการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้กันก่อนค่ะ เราไปเริ่มต้นที่แผนที่การประจำวันค่ะในช่วงนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นค่ะ ก็ยังปกคลุมในบริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วันนี้ยังมีกำลังอ่อนนะพี่น้องนะ แต่ว่าตอนเช้าค่ะพี่น้องคะตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปค่ะ จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะกันเลยค่ะ มีประกาศคำเตือนนะคะ เตือน คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่เล็กเดียวที่ได้บอกไว้นะคะระลอกใหม่พี่น้องคะก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วค่ะในระลอกนี้นะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้ค่ะพื้นที่ภาคใต้ของเราพี่น้องคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มันปกคลุมอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะคะที่ปัดอยู่ในบริเวณทะเลอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมันก็มีกำลังแรงขึ้นกันค่ะพี่น้องคะก็เลยทำให้ค่ะคลื่นลมในช่วงวันที่8ถึงวันที่10นะพี่น้องนะจะมีกำลังแรงขึ้นพี่น้องฟังดีๆค่ะในช่วงนั้นนะคะต่อเช้านะพี่น้องที่อยู่บริเวณแนวชายฝั่งค่ะพี่น้องคะคลื่นลมก็จะแรงนะแต่ว่าโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัด นครเอ้ยสงขลาเอ้ยปัตตานีนะนครสงขลาปัตตานีนราธิวาสค่ะในช่วงตอนเช้าเป็นต้นไปพี่น้องฟังดีๆ8 ถึง 10นะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวค่ะขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายค่ะจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะในส่วนของพี่น้องเรือเล็กเอาแต่ตอนล่างนะนครสงขลาปัตตานีนราธิวาสพี่น้องเรือเล็กค่ะต่อเช้าเป็นต้นไปให้พี่น้องงดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะในส่วนของพี่น้องเรือใหญ่ค่ะถ้ามีความจำเป็นก็ให้พี่น้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ โอเคค่ะไปต่อกันที่สภาพอากาศวันนี้ที่ภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะ ในช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็จะเห็นในว่ามีเมฆเป็นส่วนมากนะส่วนมากจะอยู่บริเวณของอ่าวไทยตอนล่างและก็อยู่ในพื้นที่นะบริเวณภาคใต้ตอนล่างของเราค่ะตรงนี้นะ ไปแล่เรดาร์ชุมพรกันมั่งค่ะวันนี้โล่งเลยค่ะพี่น้องค่ะเรดาร์ชุมพรนะภาคใต้ตอนบนก็ยังตัวไม่ปกคลุมฝนในพื้นที่ที่ค่ะ เรดาร์สทิงพระที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะในวันนี้ก็โล่งค่ะพี่น้องคะยังไม่เห็นกลุ่มฝนในพื้นที่ที่นะ ไปเลยกันในงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่านะคะเราวัดได้ 34.1 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ 19.1 องศาเซลเซียสนะคะที่เดิมว่าที่ตำบลหนองปรับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ไปเล่ฝนกันมั่งค่ะพี่น้องคะเล็กว่าค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนอยู่มั่งนะคะขอบคุณค่ะพี่น้องคะที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะวัดฝนได้เป็นฝนเล็กน้อยค่ะได้ 1.3 มิลลิเมตรนะคะตกทีเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่การพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะในวันนี้พี่น้องนะมรสุมก็ยังมีกำลังอ่อนอยู่ค่ะไม่ใช่ต่อเช้าที่นะต่อเช้าจะแรงขึ้นนะวันนี้นะคะการพยากรณ์ของเราว่าเราให้ไว้ว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะกับมีฝนแค่ ประมาณ 10% ของพื้นที่ค่ะไปเลยในรายจังหวัดค่ะเพชรบุรีประจวบนะคะชุมพรวันนี้เป็นสีเทาคือมีฝนหน่อยว่า 10% ของพื้นที่เลยอย่าลืมสัญลักษณ์พันนี้นะพี่น้องนะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานียาวลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะวันนี้เป็นสีเขียวอ่อนๆก็คือมีโอกาสพบฝนแก่ 10% ของพื้นที่นะคะ ไปแรกที่อุณหภูมิต่ำสุดค่ะเราคาดหมายวันนี้อยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดนะคะเราคาดหมายไว้อยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียสค่ะ ไปเล่ในรายละเอียดของคลื่นลมกันสักนิดนะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้การในอ่าวไทยของเราก็ยังมีการแบ่งคลื่นแบ่งลมกันไว้เลยนะจะเป็นอ่าวไทยตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างนะคะ อ่าวไทยตอนบนค่ะวันนี้ตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นไปนะคะก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะโดยความเร็วนะอยู่ที่15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นกระสูงแค่ประมาณ1 เมตรนะพี่น้องนะแต่ว่าถ้าอ่าวไทยตอนล่างนี่ก็คือยับพายแรงว่านิดนึงค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่ได้เรียกว่ามากนะ ลมก็เป็นลมเหมือนกันค่ะตั้งแต่โค่นลงมานะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็วอยู่ที่15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นกระสูงอยู่ที่1-2 เมตรนะถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นอาจจะสูงมากกว่า2 เมตรได้ค่ะวันนี้ยังออกได้แต่ว่าต่อเช้าพี่น้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ได้บอกไว้เลยว่าเรามีประกาศคำเตือนนะต่อเช้าวันที่8เป็นจนถึงวันที่10พี่น้องเรือเล็กนะโดยเฉพาะพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างง่ายงดออกจากฝั่งแต่สำหรับพี่น้องเรือใหญ่ค่ะก็ให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องออกแต่ว่าถ้าเละๆเลยว่าคลื่นมันสูงๆกับพี่น้องก็คอยออกกันไว้ก่อนนะ โอเคค่ะทีนี้ก็ไปตอนที่ขันขาดไม่สภาพอากาศในช่วง7 วันข้างหน้านี้กันค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนบนนะคะ พี่น้องตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะในช่วงนี้พี่น้องนะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะ พี่น้องจะเห็นในว่าช่วงนี้ก็มี0%นะโอกาสที่จะเกิดฝนนะคะในช่วงวันที่8วันที่9ก็จะมีมั่งนะคือสรุปได้ว่าในช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะสัปดาห์นี้นะโอกาสที่จะเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนก็มีโอกาสที่จะน้อยมากค่ะ ไปต่อที่พี่น้องภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะพี่น้องตั้งแต่โค่นลงมาจนถึงนราธิวาสนะคะในช่วงนี้ก็เช่นกันค่ะพี่น้องคะดีใจด้วยนะคะพี่น้องที่ว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับแดดตากผ้าตากฝนตากอะไรเป็นเนี่ยค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ฝนน้อยนะมีโอกาสเกิดฝนแก่ ที่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะอาจจะมีมั่งอยู่ในช่วงวันที่8วันที่9เนี่ยค่ะนอกจากนั้นก็คือฝนไม่ค่อยมีนะคืออยู่ที่0%ของพื้นที่เลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ วันนี้ค่ะจะข้อจบในอันข้าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้นะคะค่อยกลับมาพบกันไม่ต่อเช้าแล้วนะในช่วงนี้ถึงว่าจะไม่มีอะไรมากนะสภาพอากาศไม่ค่อยมีฝนตกหนักนะแต่พันเปลือพี่น้องคะก็ให้พี่น้องนะติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะต่อเช้าเป็นต้นไปนะเราจะประกาศในคืนในเรื่องของคลื่นลมที่มันแรงขึ้นนะพันเบลอพี่น้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศให้ทุกวันเลยค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน